อย่างแรกนะฮะ คือเรื่องการรักษาเวลาแล้วก็ทำกิจวัตรให้มันสม่ำเสมอและมีความมั่นคงความหมายคืออะไรความหมายคือว่าพ่อแม่ชาวดัตช์นะเขาเชื่อว่าการที่มีเวลาและกิจวัตรที่แน่นอนเนี่ยตอนเช้าต้องทำอะไรยังไงเนี่ยนะครับตอนบ่ายเป็นยังไง สิ่งเหล่านี้มันจะมีส่วนในการช่วยทำให้เด็กนั้นมีความสงบ มีความผ่อนคลาย เพราะเขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรนะเช่นการกินการนอนเวลาให้ใกล้เคียงเดิมผมว่าแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันหรอกกิจกรรมไม่เหมือนกันหรอกนะแต่อันนี้เป็นของชาวดัตช์นะครับที่เขาจะจัดเวลาแต่ว่าตอนเช้าต้องทำอะไรตอนเย็นต้องทำอะไรเข้านอนสองทุ่ม สองทุ่มครึ่งเป็นยังไงนะครับแต่อย่าง น้องผลเองก็ประมาณนี้ครับนะ ตอนประมาณสักทุ่มหนึ่งทุ่มนิดๆก็จะเตรียมตัวละเตรียมตัวที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าแปรงฟันนู่นนี่นั่น นะเราก็จะเริ่มปิดไฟตอนประมาณสักสองทุ่ม สองทุ่มครึ่งนะครับแต่ว่าถ้าวันไหนไม่ได้ปล่อยพลังเนี่ยนะก็เลยอ่ะนะฮะกว่าจะหลับก็ปาเข้าไปสี่ทุ่มอ่ะนะแต่ว่าอันนี้จะเป็นกิจวัตรที่เราวางไว้นะครับให้กับน้องผลอยู่แล้วแต่ว่าโอเคระหว่างวันเราก็ปรับกันไปนะครับนะแล้วก็ เราก็ให้อิสระ กับน้องๆนะครับว่าเฮ้ยเขาอยากจะเลือกทำอะไรก่อน มันสามารถที่เป็นลูกเล่นได้นะครับเช่นอาจจะมีกิจกรรมอ่านนิทานก่อนนอนนะหรืออาจจะแปรงฟันหรือบางบ้านบอกว่าจะให้เล่นบอร์ดเกมนะมีเหมือนกันนะ <laughs> มีเหมือนกันนะฮะก็เพราะฉะนั้นสลับได้วันนี้เล่นอันนี้ก่อนอันนี้ทำนี้ก่อนได้หมดนะครับ ทีนี้ส่วนที่2นะครับที่พ่อแม่ชาวดัตช์เข้ามาใช้นะครับคือให้มีการกินข้าว แบบพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวของชาวดัตช์เขาจะให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากๆนะครับอยากให้ต้องกินข้าวร่วมกันทั้งมื้อเช้ามื้อเย็นเพราะเขาเชื่อนะครับว่าการกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันเนี่ยมันจะสร้างทำให้เกิดความใกล้ชิดในครอบครัวนะครับและทำให้เกิดความใกล้ชิดมันมีข้อดียังไง มันมีข้อดีคือทำให้เด็กนั้นซึมซับค่านิยมของครอบครัวผ่านการพูดคุย มันก็จะมีเรื่องที่ถกกันพูดคุยกันต่างๆนานาเด็กๆเขาก็จะเรียนรู้จากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญผมว่ามันไม่ใช่เรื่องของการที่มาบอกว่าเอ้ยต้องทำอะไร1 2 3 4แต่มันคือการทำให้ดู หรือการพูดคุยบนโต๊ะอาหารเนี่ยมันจะทำให้ เขามีการซึมซับ นะ ผมเองก็ใช้วิธีนั้นแต่ว่าอย่างข้อที่2เนี่ยยังทำได้ไม่เต็มที่เพราะว่าด้วยหน้าที่การงานอะไรต่างๆด้วยนะครับมันก็มีบางส่วนที่ตอนกลางวันก็จะไม่ว่างนะ ตอนเย็นเนี่ยจะพยายามเหมือนกันนะครับแต่โอเคเสาร์อาทิตย์เนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์จะได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นแบบ จันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยก็จะดูตามจังหวะถ้าว่างปั๊บเราก็จะ ชวนกันกินข้าวละนะครับก็พยายามจะทำให้ได้อย่างนั้นนะครับ ส่วนที่3หนังสือเล่มนี้เขาบอกว่า ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีคุณพ่อคุณแม่ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีและคำพูด ต้องหนักแน่น นะครับ ความหมายคืออะไรครับความหมายคือพ่อแม่ชาวดัตช์เนี่ยเขาจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกเห็นเหมือนที่ว่าเมื่อกี้ครับคือไม่ใช่มาบอกว่าต้องทำ1 2 3 4นะแต่ทำเลยทำให้เห็นเลย และเวลาพูดกับลูกเนี่ยเขาจะพูดด้วยความหนักแน่นมากๆเช่น คุณแม่เนี่ยอยากให้ลูกทำอันนี้นะ สมมุติมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเราต้องพูดให้หนักแน่นว่าเราไม่ได้เล่นๆนะ แต่มันไม่ใช่การดุหรอกนะมันก็เป็นการ firm ให้เขาแหละให้เขามีความมั่นใจและให้เขารู้สึกว่านี่คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ให้ความสำคัญ นะครับ ส่วนที่4เน้นเรื่องการศึกษา เพื่อชีวิตที่ดีไม่ใช่แค่ ความสำเร็จได้ใบปริญญานะ ระบบการศึกษาของชาวดัตช์นะครับหรือว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยจริงๆมันอาจจะต่างจากในบ้านเราเพราะว่าเขาจะเน้นเรื่องการพัฒนาตัวตนพัฒนา character พัฒนาความสุขของเด็กนะครับมากกว่าการแข่งขันเพื่อความสำเร็จไม่ใช่ว่าต้องสอบได้ที่หนึ่งนู่นนี่นั่นเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นที่มาบอกว่า เด็ก ชาวดัตช์เนี่ยเขาเลยโตขึ้นมาโดยที่ไม่รู้สึกถึงแรงกดดันขนาดนั้นนะครับเราก็จะให้โอกาสในของตัวเองนะครับในการค้นหา ตัวเองค้นหา character ของตัวเองอย่างเป็นอิสระด้วย นะครับเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ปล่อยเต็มที่เลยนะครับ ข้อที่4ส่งเสริมเรื่องการเล่นอิสระกลางแจ้งนะครับในบ้านเราก็ไม่รู้ทำได้แค่ไหนเพราะ PM 2.5 นี่โอ้โหหนักเหลือเกินนะ ผมว่าแก้ยากอ่ะ และน่าจะหนักมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับแต่โอเควันสองวันนี้อาจจะดีหน่อยนะ พอยของชาวดัตช์ก็คือว่าเขาอยากให้เด็กเนี่ยไปเล่นอิสระเลยนะครับไปเล่นนอกบ้านเล่นกลางทรายต่างๆนะครับเขาเชื่อว่าการเล่นเนี่ยมันจะช่วยพัฒนาทักษะของชีวิตได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความอดทน EF อะไรต่างๆความคิดสร้างสรรค์ความกล้านะครับ นะยกตัวอย่างจะไปเล่นนอกบ้าน ขี่จักรยานก็ได้นะครับ แต่ผมว่าข้อจำกัดหลายครอบครัวไม่เหมือนกันบางครอบครัวอาจจะไม่ได้อยากให้ไปเล่นไม่ว่ากันแต่อันนี้ก็คือสิ่งที่ชาวดัตช์เขาทำแล้วเขาบอกว่ามันดีนะเด็กจะมีความสุขนะครับความมั่นใจเนี่ยผมว่าคือสิ่งที่สำคัญนะครับ คือต้องสร้างให้เขามีความมั่นใจและภูมิใจในตัวเองนะนั่นคือสิ่งที่ทางผมกับภรรยาก็พยายามจะสอนให้ พี่ปันผลเนี่ยน้องปันผลเนี่ยนะครับมีในสิ่งเหล่านี้นะครับ6เป็นยังไง ต้องสร้างความเป็นอิสระและต้องทำได้แต่เด็กเลย อย่างคุณพ่อคุณแม่ของชาวดัตช์เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่คิดว่าตัวเองต้องดูแลลูกตลอดเวลานะครับเขาเชื่อว่าเด็กจะมีความสุขที่สุดนะเมื่อสามารถดูแลตัวเองได้ พวกเขาก็สอนให้เด็กๆเนี่ยต้องจัดการบริหารจัดการเวลาของตัวเองนะแล้วก็ จัดการเรื่องความสนใจของตัวเอง นะครับว่าจะทำอะไรยังไงนะครับ ข้อที่7สร้างความสมดุลของชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัวด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมว่าสำคัญมากๆแต่ว่าถ้าเป็นในรุ่นประมาณผมเนี่ยผมว่า จะทำยากผมว่าทำยากมากๆนะเพราะว่า รายได้ก็ต้องหาลงทุนก็ต้องลงทุนนะครับบริหารจัดการก็ต้องให้เวลาในครอบครัวนะครับอันนั้นก็ ยากแต่ต้องทำนะยังไงก็ต้องทำถ้าของชาวดัตช์เองเขาจำกัดเลยบอกว่าเขาจะทำงานเฉลี่ยนะต่อสัปดาห์นะครับอยู่ที่ประมาณ29ชั่วโมงนะฉะนั้นพ่อแม่ชาวดัตช์ก็เลยเขาต้องแบบจัดสรรเวลาที่มีคุณภาพให้กับลูกนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายแล้วก็จิตใจของตัวเองให้ดีด้วยนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าในยุคนี้ทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะเป็นยุคที่ยังไงก็ต้อง โอ้โหทำมาหากินน่ะก็เข้าใจได้นะครับ ข้อที่8ครับทุกคนครับ พ่อและคุณแม่เนี่ยเขาจะแบ่งหน้าที่แบบเท่าๆกันเลยเพราะว่าในเมืองไทยบริบทก็ ทำได้ไม่ได้อาจจะต่างกันนะครับ คือชาวดัตช์เขาบอกว่าอย่างนี้การเลี้ยงลูกเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของทั้งสองคนคือเป็นหน้าที่ของคุณพ่อกับคุณแม่คุณพ่ออาจจะต้องมีการหยุดงานอย่างน้อยๆสัก1วันต่อสัปดาห์เพื่อใช้เวลากับคุณลูกนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ข้อที่9ครับ ให้ความสำคัญกับการพักผ่อน นะก็ ครอบครัวชาวดัตช์เขาก็จะพักผ่อนไปเที่ยวว่ากันเถอะนะครับปีละประมาณสัก3ครั้งไปต่างจังหวัดบ้างนะครับไปต่างประเทศบ้างก็จะเน้นกิจกรรมมันต้องแบบง่ายๆนะแต่อาจจะมีคุณค่านะครับเช่นการตั้งแคมป์นะไม่จำเป็นต้องไปแบบใช้ชีวิตหรูหราก็ได้นะตั้งแคมป์แบบราคาย่อมเยาลงมาหน่อยแต่อยากให้เด็กใกล้ชิดกับธรรมชาติอันนี้ก็เป็นสไตล์ของเขาบ้านเราทำได้ไหมก็แล้วแต่บริบทของแต่ละครอบครัว ข้อที่10ครับเลือกใช้ชีวิตที่เรียบง่ายแต่มีความพอเพียง ความเรียบง่ายเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นหัวใจที่สำคัญมากๆคุณพ่อคุณแม่ชาวดัตช์เนี่ยเขาสอนนะว่าต้องพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ แล้วก็เลือกเวลาและคุณภาพชีวิตเหนือความหรูหราไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตแบบหรูหรานะแต่ต้องมีความเรียบง่าย นะครับฉะนั้น10ข้อนี้เนี่ยผมว่า มันเป็น10ข้อที่สะท้อนเห็นถึง ปรัชญาในเรื่องของการใช้ชีวิตของชาวดัตช์ วิถีชีวิตของชาวดัตช์และวิธีคิดในการที่เขาส่งต่อให้กับคุณลูกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจว่าทำไมเวลาที่เขาจัดอันดับเนี่ยทำไมคนชาวดัตช์เนี่ยถึงมีความสุขมีความเรียบง่ายมีความเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็ มีความมั่นใจ โตมามีสุขภาพแข็งแรง ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจแล้วก็มีความมั่นใจและที่สำคัญคือมีความสุข ในการใช้ชีวิตด้วยนะครับย้ำอีกทีนะครับหนังสือ The Happiest Kids in the World